กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นะครับ แอดวรัญญาพารวยนะครับ วรัญญานะครับ วิ่งนะครับวิ่งให้หลักเจ็ดลูดให้หลักสี่นะครับ สี่เจ็ด สี่เก้า สี่ห้า สี่สอง เจ็ดสอง แปดเจ็ด ห้าเจ็ด หนึ่งเก้า สี่เจ็ด สี่เก้า สี่ห้า สี่สอง เจ็ดสอง แปดเจ็ด ห้าเจ็ด หนึ่งเก้านะครับ สามตัวนะครับ สองสี่หนึ่ง สี่หนึ่งศูนย์ แปดเก้าสี่ สี่เจ็ดหนึ่ง สองสี่หนึ่ง สี่หนึ่งศูนย์ แปดเก้าสี่ สี่เจ็ดหนึ่งนะครับเป็นรางเสี่ยงโชคนะครับวรัญญาพารวยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมหนึ่งสิงหาหกสี่นี้นะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม หวยซองนะครับเลขแม่นล่างนะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นะครับเลขแม่นล่างนะครับให้มานะครับให้หลักแปดนะครับเด่นแปดวิ่งแปดลูดแปดเลยนะครับศูนย์แปด สี่แปด เจ็ดแปด เก้าแปด ศูนย์แปด สี่แปด เจ็ดแปด เก้าแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับขอบคุณ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับขอบคุณครับขอบคุณ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นะครับ ยังอยู่กับเลขแม่นบนนะครับ เลขแม่นบนนะครับ ให้มานะครับให้หลักหนึ่งนะครับเด่นหนึ่งวิ่งหนึ่งลูดหนึ่งเลยนะครับ สองหนึ่ง ห้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง สองหนึ่ง ห้าหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับ สามตัวนะครับเลขแม่นบนนะครับสี่เก้าหนึ่ง หกสองหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง หกสองหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่งนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขแม่นบนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับขอบคุณครับขอบคุณ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวย กันทุกทุกท่านนะครับงวดนี้นะครับกราบสวัสดีครับ